สำหรับในส่วนของต้นตะเคียนหินนี้นะคะถ้าป่าไหนนะคะที่ ที่ที่เป็นเป็นความอุดมสมบูรณ์น่ะนั่นแหละคืออัตลักษณ์นะคะของป่าที่อุดมสมบูรณ์ที่มีต้นตะเคียนหินนะคะต้นตะเคียนหินนี้สร้างมูลค่าให้กับคนในชุมชนเยอะสิ่งที่ว่าสร้างมูลค่าเพราะว่า ถ้าต้นตะเคียนหินนี้ถ้าตัวผู้ล้มตัวเมียเขาจะล้มตามนี่คือวันวัดวัฏจักรของเขาเป็นธรรมชาติของเขา อีกสักประมาณปีสองปีเนี้ยชุมชนเกิดรายได้แล้วที่เกิดรายได้เพราะอะไรเพราะเก็บเห็ดเพราะว่าเห็ดเห็ดขอนเนี่ยจะขึ้นอยู่กับเฉพาะ ตะเคียนหินเท่านั้นนะคะสำหรับเห็ดขอนนะคะก็ถ้าเก็บขายก็อยู่ที่ราคากิโลละสองร้อยบาทก็เกิดรายได้นะคะที่นี่ตะเคียนหินอายุเขาก็เกิดเป็นหลายร้อยปีค่ะหลายร้อยปีเลย
จากคำบอกเล่าของผู้ใหญ่บ้านทำให้รู้ว่าการพบไม้ตะเคียนหินขนาดใหญ่อายุกว่าร้อยปีกระจายอยู่ในป่าเป็นจำนวนมากมีความหลากหลายทางสังคมพืชสูงเป็นพื้นที่ต้นน้ำลำห้วยทาที่ไหลผ่านหกอำเภอในจังหวัดศรีสะเกษ
ถ้าพูดในในในส่วนนี้นะคะนี่คือนี่คือทับทิมนะคะแต่ก่อนเราอบรมอะไรเป็นละร้อยอย่างมันก็ไม่สำเร็จผล แต่ที่สำเร็จผลคือหนึ่งละชุมชนของเรานะคะได้เอาหวายไปทำตะกร้าทำตะกร้าจากหวายแล้วก็สามารถทำสาแหลกที่นี่นะคะที่นี่ก็อยากโปรโมทในเรื่องของสาแหลกลูกนิมิตแถบภาคอีสานจะไม่มีมีของทับทิมสยามนะคะที่สามารถส่งสาแหลกหวายลูกนิมิตที่เขาไปตัดหวายนะคะนะคะส่งทั่วประเทศเลยที่ที่ตอนนี้ตลาดต้องการมากที่สุดก็คือการจัดทำตะกร้าจากเครือหูช้างแล้วก็เครือยะนางเพราะเขาบอกว่าเอ้าเครือยะนางทำไมถึงเอาเอามาทำเป็นตะกร้ามาทำเป็นผลิตภัณฑ์ได้เขานึกว่าแต่เอาแต่ใบไปทำเป็นประกอบอาหารได้แต่เครือมันสามารถที่จะเอามาดัดแปลงนะคะแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ในการจักสานได้ก็เครือหูช้างนะคะที่ขึ้นอยู่ในบริเวณแถบสวนยางพาราแถบในป่าเป็นเครือที่สามารถสร้างมูลค่าได้นะคะแล้วก็งานชิ้นนี้เป็นงานที่ได้เข้าเฝ้านะคะสมเด็จเจ้าฟ้าหญิงสิริวัณวลีนารีรัตน์นะคะแล้วก็เป็นโลโก้ของพระองค์ท่านโดยเฉพาะเลยนะคะสำหรับเครือหูช้าง
มันพอลดค่าใช้จ่ายได้ในในแต่ละเดือนเราไปหามาได้แกก็จะจัดซื้อเป็นเป็นต้นเป็นเป็นเส้นพูดง่ายเส้นหนึ่งก็ประมาณเจ็ดบาทเหมือนเหมือนใหญ่ๆเงี้ยประมาณเจ็ดบาทพวกนี้มันมันจะมีเปลือกเปลือกหุ้มนะครับถ้ามันไม่ยาวจัดมันจะอยู่ประมาณสักสิบเมตรหรือยี่สิบเมตรอะไรประมาณนี้เปลือกมันจะหุ้มอยู่แต่ก็ลำบากเหมือนกันครับในการที่จะเก็บออกมาเนี่ยคือคือเราต้องมีการเชี่ยวชาญในการรูด <laughs> คือ เราจะรูดกับต้นไม้นะครับพอตัดเสร็จดึงมาแล้วก็รูดรูดแล้วก็ค่อยกระเทาะเปลือกนอกมันออกครับผม ครับ
แล้วก็ลากมาแล้วก็มาเป็นเส้นๆแล้วเอามาทำอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับผมว่าวันหนึ่งถ้าเราหาได้สัก ประมาณ ร้อยเส้นก็คูณไปมันก็เห็นเห็นเป็นตัวเงินพอที่เราจะจุนเจือครอบครัวได้แต่ละวันนะครับคือก็ประมาณนี้ครับ
นอกจากตัดหวายแล้วมันก็ยังมีแบบว่า หาของป่าไปลำทะลำห้วยใช่ไหม
ใช่ก็พวกบานแหอะไรมันที่ได้เห็นเนี่ยครับผมก็หาปูหาปลาเพื่อเลี้ยงครอบครัวไปด้วยนะครับมันก็สบายใจเก็บผักเก็บหญ้าในช่วงหน้าแล้งมันก็ผักพวกอะไรมันก็เยอะนะครับพูดง่ายๆ
คือเหมือนว่าอย่างพี่เฉลียวเดินไป รอบเดียวอ่ะคุ้ม
ครับครับรอบเดียวนี่คุ้มเราถ้าเฉลี่ยเป็นรายได้ก็ประมาณวันละ สักสี่ห้าร้อยมันก็มันก็คุ้มนะครับพูดพูดถึงเราออกจากช่วงเช้ากลับมาเราก็ เห็นเห็นเป็นเม็ดเงินแล้วแล้วก็เราก็จะได้พวกพืชไอ้พวกผักพวกอะไรพวกปลาอะไรก็ได้มาเลี้ยงครอบครัวด้วยครับผม
ภูมิใจไหมคะพี่กับป่าชุมชนผืนนี้
ครับครับภูมิใจมากก็คือตามที่สภาพของเราอยู่ทุกวันนี้ก็ก็ดีนะครับดีเราก็ อยู่ที่ว่าเราขยันหนึ่งก็คือเราสามารถที่จะไปหาตอนไหนก็ได้ครับถ้าเราว่างเหมือนทางผู้ใหญ่เขาก็รับตลอดนะครับเหมือนเหมือนที่เห็น แล้วก็ทางผู้ใหญ่เขาก็แกก็มีออเดอร์มาเรื่อยๆอะไรพวกเนี่ยจากสานแล้วก็มา เหมือนเส้นเล็กอย่างนี้ เราก็จะให้พวกสานตะกร้าไปเขาก็ซื้อเหมือนกันนะครับอืมซื้อเหมือนกันเส้นละสามบาทตัวนี้
ผลดีก็คือการเกิดจากป่าชุมชนเรา นะครับเมื่อก่อนป่าชุมชนเราไม่ได้ขึ้นทะเบียนก็ไม่มีรายได้อะไรมาห่วงหลังๆมาก็มาทำกิจกรรมเรื่องการจักสานจักสานมันก็มีทั้งไม้ไผ่ทั้งหวายทั้งต้นคล้าทั้งเครือย่านางเครือหูช้างต่างๆแต่ที่มันสร้างงานสร้างอาชีพได้มากที่สุดก็คือ ผลิตภัณฑ์จากหวายนะครับในป่าชุมชนเรา หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง ไร่นี่ มีมีหวายอยู่เกือบหกร้อยไร่นะครับทั้งปลูกเสริมทั้งหวายเดิมหวายในป่าชุมชนเราอยู่แล้วนะครับ สิ่งที่มันดีขึ้นขึ้นมาคือมาอีกอย่างหนึ่งก็คือชุมชนเอง ก็มีหลายกลุ่มอาชีพตั้งแต่คนเดินป่าคนเดินป่าก็ตัดหวายมาขาย ให้แก่ผู้สูงอายุที่อยู่ในป่าเพื่อได้เพื่อได้จะได้สร้างงานสร้างอาชีพให้ให้มันมันเกื้อกูลกันทุกระบบเลยมันก็เป็นผลดีเมื่อก่อนครับดีดีกว่าเมื่อก่อนจากการสร้างงานสร้างอาชีพเสร็จเมื่อเมื่อป่าเราคงความอุดมสมบูรณ์ปุ๊บนี่ สิ่งที่มาก่อเกิดตามมาก็คือเรื่องผลิตผลจากป่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องเห็ด นะครับเห็ดนี่ทุกฤดูกาลตอนนี้เห็ดปวกออกนะครับในป่าชุมชนเรามีเห็ด นะครับพี่น้องเราที่ที่ไปเก็บเห็ดในป่ามาหลังจากอุปโภคบริโภคเสร็จก็นำไปจำหน่ายสร้างรายได้ขึ้นมาอีกนะครับในห่วงฤดูหนาว นะครับในป่าชุมชนเราจะมีเห็ดอีกอย่างหนึ่งก็คือเห็ดขอนป่านะครับในห่วงสามเดือนนะครับพฤศจิกาธันวามกรานะครับในห่วงนั้นเห็ดขอนขอนป่าก็จะออกชาวบ้านเราก็ไปเก็บเห็ดในป่านี่แหละออกมาเพื่ออุปโภคเสร็จหลังนั้นก็จำหน่ายขายไปเป็นรายได้เสริมให้ครอบครัวนะครับไม่ว่าจะเรื่องของป่า ฤดูฝนเราก็มีป่าในต้นน้ำลำห้วยลำห้วยทาเราเนี่ยแหละต้นกำเนิดจากป่าชุมชนเรานี่แหละ นะครับก็ได้ คนที่หามีมีความรู้ความสามารถทางด้านการหาปลาก็ไปหาปลามา หลังจากที่กินเสร็จอุปโภคบริโภคเสร็จก็ขายจำหน่ายแต่เด็กก็สร้างรายได้ให้อีกครับ
ความมุ่งมั่นและตั้งใจที่จะดูแลรักษาป่า โดยได้ศึกษาหาความรู้เข้าร่วมกิจกรรมการอนุรักษ์จากเครือข่าย และแสวงหาความร่วมมือจากหน่วยงานภายนอก ผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้หญิงที่ได้รับการยอมรับนับถือ มีความเด็ดเดี่ยว กล้าหาญ ยืนหยัดต่อสู้เพื่อรักษาป่า ซึ่งยังเหลือเป็นป่าเพียงแห่งเดียวใน สิบสอง หมู่บ้านของตำบลบักดอง และสามารถป้องกันไฟป่าจนไม่มีไฟป่าต่อเนื่องถึง แปด ปี
ที่นี่ของเราจะมีทั้งหมดสี่ภาษา มีภาษาสวยลาวเยอเขมร การที่นะคะจะหล่อหลวมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะคะมันก็จะยากหน่อย เพราะว่าเป็นหมู่บ้านใหม่นะคะแล้วก็เป็นหมู่บ้านหลายจังหวัดที่มาอยู่รวมกัน ไม่ใช่เป็นหมู่บ้านบรรพบุรุษเก่าแก่สำหรับในส่วนของทับทิมสยามศูนย์เจ็ดของเราเป็นป่าเทือกเขาพนมดงรักนะคะแล้วก็เป็นป่านะคะที่มีทั้งเขตพันรักษ์สัตว์ป่าเป็นทั้งเขตป่าสงวนแห่งชาตินะคะมีทั้งป่าคอทชแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่นี่นะคะคือหมู่บ้านทับทิมสยามศูนย์เจ็ดของเราเป็นพื้นที่นะคะที่ขึ้นทะเบียนนะคะป่าชุมชนถูกต้องตามกฎหมายนะคะเมื่อวันที่สิบหกมีนาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะคะขอขึ้นทะเบียนได้อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง ไร่สองงานเจ็ดสิบเอ็ดตารางวาส่วนในเรื่องของด้านการปกครองที่นี่นะคะก็ได้มาเป็นผู้ใหญ่บ้านเมื่อปีห้าห้าศูนย์นะคะหลังจากนั้นได้คิดว่าป่าที่นี่เป็นป่าที่พวกเราจะต้องดูแลแล้วก็หวงแหนเพราะว่าเป็นป่าต้นน้ำห้วยทาที่พวกเรานะคะดูแลแล้วก็ปกป้องเพื่อจะให้คนข้างล่างนะคะได้มีน้ำอุปโภคบริโภคในการเกษตรหกอำเภอด้วยกันนะคะที่ได้ใช้น้ำตรงจุดตรงนี้ซึ่งเป็นต้นน้ำห้วยทา สำหรับในการดูแลรักษาของเราก็คือเกิดจากจิตวิญญาณนะคะแล้วก็จิตสำนึกโดยการปลูกฝังเด็กเยาวชนนะคะแล้วก็ตลอดทั้งคณะกรรมการหมู่บ้านนะคะแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือการหล่อหลวมน้ำหนึ่งใจเดียวกันก็คือเรามีวัตถุดิบในพื้นที่ของเรานะคะที่หลากหลายเช่นมีทั้งหวายมีทั้งไม้ไผ่สีกอมีทั้งต้นคล้ามีทั้งเครือเถาวัลย์นะคะนี่สิ่งนี้แหละที่เป็นแรงจูงใจหนึ่งนะคะที่เราสามารถนำผลิตภัณฑ์วัตถุดิบนะในป่าชุมชนของเราเอาไปสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้นะคะลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับคนในชุมชนตอนนี้ทับทิมสยามศูนย์เจ็ดของเรากล้าพูดได้ว่าเรากินอิ่มนอนอุ่นทุนมีหนี้หมดนะคะก็เกิดจากการที่เราได้ดูแลแล้วก็รักษาป่าของเราถ้าสมมติว่านะคะเราเข้าป่ามามันก็เหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตของเราที่นี่คือแหล่งซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะเข้ามาในห้วงหน้านี้เราก็หนึ่งละได้หน่อไม้ออกไปกินสองได้เห็ดได้ปลาบ้างนะคะแล้วก็ได้นำวัตถุดิบนะคะของป่าชุมชนของเราออกไปจากสารเช่นสารหวายนะคะสารเครือยะนางนะคะแล้วก็ เอาไปนำสร้างอาชีพให้กับคนในชุมชน ส่วนป่าของเราที่นี่นะคะเราเราแบ่งป่าออกนะคะเรามีทั้งโซนป่าอนุรักษ์ป่าเศรษฐกิจนะคะแล้วก็ป่าฟื้นฟูของเรานะคะอยู่ที่นี่นะคะของเราแบ่งโซนป่าของเราออกในการดูแลแล้วก็การบริหารจัดการของเราก็คือมีคณะกรรมการจัดการป่าชุมชนของเราสิบห้าคนสิ่งสำคัญก็คือเราคิดถึงพระองค์ท่านซึ่งหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านแนวกันชนที่พระองค์ท่านให้หมู่บ้านทับทิมสยามศูนย์เจ็ดเป็นหมู่บ้านแนวกันชนทุกอย่างเพื่อจะทั้งดูแลในเรื่องของป่าดูแลทั้งต้นน้ำดูแลทั้งเรื่องของการปราบปราม ยาเสพติดทุกอย่างเลยที่นี่ที่เราดูแลแล้วก็รักษากัน
จากการผนึกกำลังของคนในชุมชนที่ต้องการรักษาผืนป่าให้มีความอุดมสมบูรณ์และใช้ประโยชน์ในการหาเลี้ยงชีวิตก่อเกิดการใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืนควบคู่กันไปทำให้ป่าชุมชนหมู่บ้านทับทิมสยามศูนย์เจ็ดได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวครั้งที่ ยี่สิบสาม ประเภทชุมชนอีกด้วย นอกจากนี้ชุมชนพัฒนาและขยายผลการทำงานอย่างต่อเนื่อง สามารถประยุกต์ใช้นวัตกรรมใหม่ๆ เช่นการปรับปรุงระบบน้ำประปา โดยใช้ระบบโซลาร์เซลล์ บริหารจัดการน้ำอย่างเพียงพอต่อการอุปโภคและบริโภคของชุมชน รวมถึงการสร้างเครือข่ายป่าชุมชน หก แห่งตามแนวชายแดน ภายใต้การสนับสนุนของมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ